ไปดูกรณีของ Millennium Group คุณสุภชัยครับ หรือว่าหุ้น MGC
ครับ
ก็เข้ามาทำการซื้อขายนะฮะเมื่อช่วงสัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมา ก็ถือว่า เป็นหนึ่ง IPO ที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ในปีนี้นะตั้งแต่เปิดปีมาเนี่ย
<chuckles> ครับ อ่า
แล้วก็ดูแล้วถือว่าโชว์ผลงานได้ไม่เลวนะฮะในจุดที่น่าสนใจของ MGC เนี่ย
อือหือ
ผมว่าน่าจับตามองนะครับในเรื่องของแผนธุรกิจเพื่อสร้างการเติบโต
ครับ
ในช่วงหลังจากนี้
อ่า
เพราะว่า MGC อย่างที่หลายท่านทราบนะฮะคือพอพูดถึง Millennium Group เนี่ยคนก็คงจะนึกถึงโชว์รูม
อ่า
รถ BMW ถูกไหม
อ่าใช่ใช่ <chuckles> รถหรูรถหรู BMW
เอา BMW ก่อนเพราะพอพูดถึงรถหรูแล้วเนี่ยมันจะเป็นมิติใหม่
BMW อ๋ออ๋ออีกมิติหนึ่งอ่า
ซึ่งมิติเนี้ย
ครับ
ที่ว่ารถหรูเนี่ยนะฮะหรือต้องเรียกว่ายานพาหนะหรูหรา มันมีหลายประเภท
<chuckles> อ่า
จะเป็นบิ๊กไบค์
ครับ
นะฮะที่เป็นประเภทแบบราคาคันหนึ่งเป็นล้าน
อือหือ
หรือจะเป็นเรือยอชต์
ครับ
นะฮะหรือพวกรถหรูในมิติอื่นๆ
ครับ
คือ BMW เนี่ย หรูไหมมันก็หรูแหละแต่มันก็เป็นรถที่ใช้งานกันโดยทั่วไป
อือหือ อ่าอ่าอ่า
แต่วันนี้เนี่ย Millennium เขามากกว่าแค่ BMW
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ Millennium เขามีการขยาย
ครับ
ออกไปสู่ผลิตภัณฑ์ประเภทอื่นๆที่มันสอดรับ กับเทรนด์ของสังคม
อือหือ
นะฮะได้มากขึ้น
ครับ
แล้วก็ที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากนั่นคือการ จับมือ ร่วมลงทุนกับ SCBX
อือหือ
ในการก่อตั้งบริษัทที่ชื่อว่า Alpha X ขึ้นมา
ครับ
ซึ่ง Alpha X นี่แหละนะฮะที่ อาจจะกลายเป็นเรือธง
อือหือ
ลำสำคัญที่สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ MGC
อืม
ได้ในอนาคตอีกไม่ไกลต่อจากนี้
อืมอืมอืมนะครับเพราะฉะนั้นนะมองแค่ว่าเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับโชว์รูมรถ BM ไม่ได้ละนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีความแตกต่างตรงนี้แล้วก็แน่นอนนะครับว่าเม็ดเงินส่วนหนึ่งในการระดมทุนในครั้งนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าก็เอาไปลงทุนใน Alpha X อย่างที่ว่านี้นะครับก็มีการขยายในแง่ของการเติบโตในแง่ของรายได้นะครับแต่จากส่วนตรงนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็น่าจับตาดูนะครับสำหรับกรณีของMGC นะครับในช่วงที่ผ่านมาราคาอาจจะมีการปรับตัวลงมานะครับอาจจะเป็นจังหวะได้นะครับในแง่ของการทยอยสะสมนะฮะเพื่อการลงทุนนั่นเองนะครับ